สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขารบกวนฝากพี่ๆช่วยกดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันดีกว่าค่ะพี่เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นสายคาดเอวค่ะพี่น่าจะของหลวงปู่บุญนะคะพี่เพราะว่ามีเบี้ยแก้ด้วยเอ๊ะ <laughs> มีเบี้ยแก้พูดเหนือสุพรรณเลยจ้ะเพราะว่ามีเบี้ยแก้อยู่2อันอย่างนี้นะคะพี่ตามภาพนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเบี้ยแก้นี้นะคะพี่ขาเป็นตะกรุดจ้ะเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุด3ดอกพร้อมตะกรุด3ดอกจ้ะพี่นะคะเป็นใส่ไปอย่างนี้เชือกเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะตะกรุด3ดอกเบี้ยแก้2อันจ้ะพี่ตามภาพนะคะพี่เหมือนในภาพนะคะเนี่ยค่ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่800บาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นสายคาดเอวหลวงปู่บุญจ้ะ800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อป่าน ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะของหลวงพ่อป่านนี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ หลวงพ่อป่านนี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวจ้ะตามภาพนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงรบกวนแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเนี่ยค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อป่านจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะเป็นเกลียวๆดันแบบนี้เลยจ้ะเนี่ยค่ะพี่ตามภาพนะจ๊ะเดี๋ยวปรับลงแป๊บนึง อย่างนี้เลยจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้เก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะสภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ตะกรุดไม่ทราบที่นี่ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อกันจ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อกันแต่ตะกรุดหนูไม่ทราบนะจ๊ะหนูรู้แต่เหรียญจ้ะเนี่ยเห็นแปลกๆดีก็เหมาคุณลุงก็ติดมาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ นะคะพี่ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันตะกรุดหนูไม่ทราบนะคะพี่ขาหนูได้มาอย่างนี้ค่ะพี่แต่เก่านะคะพี่เก่ามากเลยค่ะนะคะพี่ดูความเก่าของข้างในตะกรุดนะคะพี่จะมีลูกตุ้มๆอย่างนี้ค่ะพี่นะคะด้านในเหมือนจะเป็นตะกรุดคู่นะคะพี่ด้านในหนูก็ไม่ทราบว่าเป็นตะกรุดเนื้ออะไรนะคะพี่แต่ได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะ ให้ดูด้านในเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษจ้ะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ นะคะพี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเนื้อตะกั่วหรือเปล่านะคะพี่หนูเองก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่สำหรับตะกรุดนี้ค่ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อพิษค่ะพี่ ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนนี้อันเต่าไม่ทราบว่าที่ไหนจ้ะขอไว้ที่600บาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะพี่ขาแม่ค้าก็ได้มาสภาพอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะเป็นเต่านะคะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่อที่ไหนสร้างนะจ๊ะเต่านี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นคนเหรอหรือว่าไง เนี่ยทองทองอะไรเนี่ย นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะขอคนที่รับได้นะจ๊ะไม่เรื่องมากไม่เรื่องเยอะนะจ๊ะพี่จ๋านะคะกันไว้ก่อนจ้ะ เนี่ยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่เต่าเก่าๆไม่ทราบที่จ้า600บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นข้อมือจ้ะพี่เป็นข้อมือเป็นเม็ดประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดสะพานสูงจ้ะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทนะจ๊ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะจ๊ะตามภาพเลยค่ะพี่ขาเป็นปิดตาค่ะพี่เป็นปิดตาเป็นเม็ดประคำอย่างนี้700บาทปลายทาง50บาทจ้า ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่หนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่เป็นเหมือนพระฤาษีหรือเปล่าคะพี่ เนี่ยค่ะพี่เป็นรูปหล่ออย่างนี้นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่เป็นรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นฤาษีนะคะหนูมองเป็นพระฤาษีนะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระหน้าฤาษีนะจ๊ะพี่นะคะหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะส่วนองค์นี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ขาเป็นแบบพนมมือค่ะพี่เป็นแบบพนมมือนะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทเหมือนกันจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะพี่เป็นเหมือนคล้ายๆอะไรกุมารเหรอคะพี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะพี่ขาแต่นั่งพนมมืออย่างนี้นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เหมือนกันค่ะพี่ขาไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ ขอไว้ที่500บาทจ้ะ เหมือนอะไรนะพระ ไม่รู้ดีกว่าง่ายดีเนี่ยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะเหรียญพ่อแดงนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ หลวงพ่อกันขอไว้ที่700บาทจ้ะมองยากหน่อยนะคะพี่ค่ะเพราะว่าอยู่ในพลาสติกนะคะพี่ถ้าภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์ค่ะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร0840659180จ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่500บาทพอจ้ะ นะคะพี่ สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจากพี่ค่ะเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะด้านหลังเป็นยันนะคะ500บาทปลายทาง50บาท จ้ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ไม่รู้ที่เลยค่ะพี่ EP นี้จะไม่รู้ที่เยอะหน่อยนะคะพี่ค่ะเพราะว่าได้พระบ้านมาค่ะพี่ เหมามาอันไหนรู้ที่ก็จะบอกนะคะพี่รู้ที่แต่อาจจะพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่นะคะอันนี้ก็ไม่รู้ที่หรอกค่ะพี่ขาขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้เหมือนกันค่ะพี่ขาเป็นเหรียญโบราณจ้ะ500บาทเหมือนกันจ้ะไม่ทราบที่นะคะข้างบนเหมือนมีห่วงอย่างนี้นะคะพี่นะคะ สภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อท่านฉุยค่ะพี่ขาขอไว้ที่500บาทจ้ะ ตามภาพนะจ๊ะเนี่ยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อสนิมแดงจ้ะพี่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทพอค่ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่พระเนื้อสนิมแดงไม่ทราบที่จ้ะตามภาพนะคะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญ หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อเหรียญเหรอหลวงพ่อเหรียญวัดบางระหงนนทบุรีอันนี้ไม่ทราบค่ะพี่หนูก็อ่านตามที่เขาเขียนนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาเขียนว่าวัดบางระหงค่ะนนทบุรีหลวงพ่อเหรียญนะคะหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อเทียนเนี่ยหลวงพ่อเหรียญไหมคะ หอหีบไหมคะเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่หนูไม่ทราบที่นะคะว่าที่ไหนเก่าๆอย่างนี้ค่ะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาเป็นเนื้อเมฆพัดจ้ะ ขอไว้ที่600บาทจ้ะไม่ทราบที่นะคะไม่ใช่ปู่นาคนะคะพี่ไม่รู้ว่าปิดตาอะไรค่ะพี่มาสภาพนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ตามสภาพเลยนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะเนี่ยค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยจ้ะ500บาทจ้ะพี่ นะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่นะคะ ขอบก็สวยด้านหน้าก็สวยค่ะพี่หลวงพ่อน้อยค่ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อไปหรือเปล่าทรงเหมือนหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับรูปหล่อองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญจอบค่ะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินเหรียญนี้นะจ๊ะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่มาในเรื่องกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่ใช่ไหมใช่ปู่รอดวังน้ำวนไหมหรือว่าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่แต่หนู เหรียญปู่รอดมีหลายพิมพ์ใช่ไหมคะพี่หรือว่ามีแค่พิมพ์เดียวอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ดีกว่าค่ะพี่เนี่ยค่ะองค์เล็กอย่างนี้นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ถ้าลูกค้าจะปิดบอกว่าเป็นทรงเหมือนพระพุทธนะคะพี่ทรงสามเหลี่ยมพระพุทธค่ะพี่หนูจะได้รู้นะคะอันนี้500 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์จ้ะ ชัยวัฒน์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะองค์เล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ องค์เล็กๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาชัยวัฒน์องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเริ่มพลาสติกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาพระครูพิบูลนะคะคณารักษ์ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมจ้ะเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ500 บาทจ้ะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่องค์นี้จ้ะ เนี่ยค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชียงเลนนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาเชือกถักกับพี่ขาขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ปิดตาเชือกถักนี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่สวยงามมากค่ะนานๆจะมีมาทีนะคะพี่ขานะคะองค์นี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาเชือกถักจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงด้านหลังจะเป็นสีผึ้งอย่างนี้นะคะคนละองค์กันกับ EP เมื่อเช้านะคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะเป็นภาพไม่เหมือนกันนะคะพี่ภาพจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีผึ้งสีเขียวอย่างนี้เลยค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณเหรียญนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เหมือนกันนะคะพี่ขาใช่เหรียญพระพุทธชินราชไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าเหรียญอะไรค่ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ไม่รู้ว่าเหรียญอะไรนะคะพี่เป็นเหรียญกลมนะคะเป็นเหรียญกลมอย่างนี้นะคะพี่ขาตามสภาพกันเลยนะคะเนี่ยค่ะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพที่ได้มานะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เก่ามากเลยค่ะพี่ หลวงปู่สุข500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานด้านหน้าเป็นภาพหลวงพ่อปานด้านหลังจะเป็นเสืออย่างนี้ค่ะพี่ มีหางด้วยนะคะพี่เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ ตามภาพนะจ๊ะภาพไม่ชัดแอดไลน์เลยค่ะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเนี่ยค่ะพี่เป็นเสือหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาจะมีหางงวงขึ้นมาอย่างนี้นะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่ขาสำหรับองค์นี้จ้ะพี่ๆคนไหนรีบปิดรีบโทรมานะคะพี่ขานะคะช้าหมดอดนะจ๊ะเหลือองค์นี้องค์เดียวนะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงโทรมาได้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นประหลัดขิกหลวงพ่อเดิม500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะ เนี่ยค่ะพี่ประหลัดขิกหลวงพ่อเดิมค่ะ500 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน ไอ้ปู่เอี่ยม เหรียญปู่เอี่ยมค่ะพี่นะคะได้มาแบบนี้นะจ๊ะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนี้จ้ะสวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะหลวงปู่เอี่ยมจ้ะโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะแล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะรบกวนฝากพี่ๆช่วยติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ